เย้ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่บ้านพักร้อนเนาะอย่างที่เห็นนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะ มีเรื่องเศร้านิดหน่อย เรื่องเศร้าที่พูดถึงก็คือ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาออกไปดูเนาะ คือตอนเนี้ยช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมมันมีพายุเข้าที่ฟินแลนด์ทุกคน แล้วคราวเนี้ยมันก็คือบ้านพักร้อนเราอะโดนแบบเต็มๆเลยนะ โดนเต็มๆนี่หมายถึงอะไร เดี๋ยวจะพาออกไปดูอย่างที่บอกเนาะ ก็คือว่าต้นไม้อะทุกคนที่บ้านพักร้อนนะมันโค่นลงมาเนาะ คือแบบ บีแบบรู้สึกแล้วตรงคือหน้าบ้านพักร้อนเลยอะทุกคนหน้าบ้านพักร้อนเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะพี่ติ๊กจะมาบ้านพักร้อนมันเสาร์ที่แล้วบีไม่ได้มาด้วยเนาะอืมทำความสะอาดบ้านนู่นนี่นั่นพี่ติ๊กก็มาบ้านพักร้อนนะแล้วก็ส่งรูปให้ดู คือพี่ติ๊กอะคือมันเป็นถนนใหญ่ใช่ไหมแล้วก็เข้ามาที่ตรงบ้านตัวบ้านพักร้อนเนี่ย คือเข้าไม่ได้ต้องจอดรถไว้ข้างหน้าข้างหน้าบ้านอะทุกคนเออแล้วค่อยเดินเข้ามาอะไรเงี้ยเดี๋ยวบีจะพาไปดูความเสียหายว่าขนาดไหนเนาะแล้วก็ตรงที่มันโค่นน่ะคือมันต้นใหญ่ขนาดคือมันต้นใหญ่มากเลยทุกคน แล้วตรงนั้นน่ะมันเป็นที่เบียร์เก็บเห็ดเหลือง เก็บเห็ดเหลืองแล้วก็ตรงที่เราเก็บเห็ดอืม เก็บเห็ดหนังไก่อะที่มันเป็นทางไปไงทุกคนเห็นไหมที่มันเป็นคล้ายๆแผนที่อะเออที่บีเก็บให้ดูคลิปนึงอะ ทุกคนตรงนั้นอะโค่นหมดเลยอะเออเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ บีก็เลยรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือตรงหน้าบ้านเนี่ยตรงหน้าบ้านตรงชายหาดทะเลเนี่ยไม่โค่นนะทุกคนคือต้นใหญ่ๆเนี่ยข้างๆบ้านเนี่ยเยอะมากเลยบีก็กลัวนะก็ถามพี่ติ๊กก่อนหน้านู้นว่าทำไมเธอไม่ตัดต้นที่มันใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือแบบเราก็กลัวพายุเข้าเนาะเข้าทีก็อย่างที่เนี่ยเดี๋ยวอย่างที่จะได้เห็นกันเนี่ยแหละเออเราก็กลัวกันพี่ติ๊กก็บอกโอ้มันไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยเนี่ยแหละคำว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยอืมโดนจนได้เลยทุกคนคือเพื่อนบ้าน ไม่ไม่มีแบบว่าคือล้มมีอะไรอย่างนี้เลยตรงบ้านเราแค่นั้นเองมันอาจจะแบบว่าพัดผ่านอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้อะทุกคนอืมโอเคถ้างั้นอะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามันเสียหายขนาดไหนนะคะตรงพื้นที่พื้นที่เนี่ยเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ย สงสารพี่ติ๊กแล้วก็สงสารตัวเองนะเนี่ยเพราะว่ามันต้องมีงานหนักไงทุกคนงานหนักจะอะไรนั้นอะเดี๋ยวเราไปดูตอนนี้พี่ติ๊กอยู่ข้างนอกค่ะ ไปกันเลย ทุกคนดูพี่ติ๊กกำลังเผา กำลังเผากิ่งไม้อยู่นะ ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูดูค่ะ เหนื่อยเลย ตรงนี้คือมีความสะอาดมากอืม ดูสิ ติ๊กสู้ไหม ฮะ สู้ไหม <laughs> No โอ้ย งานหนัก งานหนัก โอ้ยป่ะเดี๋ยวบีจะพาไปดูนู่นทุกคน เห็นไหม อันนี้คือมันมันโค่นมาตั้งแต่ตรงนู้นนะจนถึงตรงนี้นะคะ คือแบบเนี่ยทุกคนเห็นเปลือกผลสนไหมมันถึงตรงเนี้ยค่ะเนี่ยดูว่าต้นมันยาวขนาดไหนเพราะว่าเขาตัดมาแล้วเนาะเพื่อที่จะให้รถเข้าได้อืม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่ามันขนาดไหนโอ้โห อันนี้ตรงอันนี้คืออันแรกที่เห็ดผึ้งหวาน อ่าบีนะตรงนี้นะคะตรงหัวมุมเนี่ยเนาะ นี่ทุกคนดู โอ้ยดูต้นใหญ่มาก บีบอกเมื่อกี้ว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีหมายถึงว่าอ่าเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านที่เขามีอายุอะที่เขามาทักบีเวลาบีเก็บเห็ดเหลืองอะเออนั่นแหละ เขาอะซื้อ ไอไอเลื่อยไฟฟ้ามาใหม่เนาะเขาก็เลยเนี่ยค่ะเอามาลองเขาก็ตัดตัดกิ่งไม้หมดเลยจ้านี่ คือต้นลำต้นใหญ่นะทุกคนก็คือดูในกล้องมันเล็กกันเนาะหนูแล้วเขาก็เอาไปกองไว้ให้เราแล้วก็พี่ติ๊กก็เผาอืม นี่ทุกคน โอ้ยดู เนี่ยพื้นที่ตรงนี้พังพังหมดเลย โอ้ย นี่ค่ะ คือต้นใหญ่มันล้มลงมาแล้วมันไปโดนต้นเล็กค่ะดู แล้วก็อันนี้ก็ โค่นลงมาเหมือนกันอืม พี่ติ๊กบอกให้นู่นเข้าไปดูตรงนู้นวีว่ะ โอ้ย อืมดูมันเยอะมากเลยนะต้นไม้ใหญ่ๆทุกคนดูอันนี้คือทางเข้าหน้าบ้านดูอันนี้ต้นไม้ใหญ่นี่ไม่เป็นไรแต่ว่านี่ก็เกือบโค่นเหมือนกันนะดูค่ะนี่ถ้าลมมาอีกนิดนึงเนี่ยเห็นไหม ไปเลยแล้วเนี่ย ดูข้างในก็ต้นเบ้อเร่อเลย นู่นบีกลัวต้นนั้นที่สุด ต้นเนี้ยก็คือใหญ่สุด ใหญ่สุดข้างในคือข้างในเขตบ้านพักร้อนเรา อืมป่ะเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูตรง ไอ้นี่ดีกว่า ตรงที่มันโค่นอ่ะอืม อืม ตรงนี้นะคะตรงเนี้ยที่เราเก็บ เห็ด เห็ดมันปูใช่ไหมปีที่แล้วนี่ยังมี รอยเหลือของเห็ดมันปูเลยตรงเนี้ยดีอ่ะอันนี้ไม่โค่นถ้าตรงนี้โค่นในตรงนี้ไปหมดเลยจ้ะ เนี่ยตรงเนี้ยไปหมดเลยดีแต่ว่าเนี่ยค่ะโอ้โห ทุกคนดู ดูค่ะ ความเสียหายโอ้โห มันโค่นแบบ ทุกคน ช่วยเราด้วยโอ้โห งานหนักขนาดไหนรอดูนะคะอืม เนาะแล้วต้นไม้ต้นเนี้ยต้นสนต้นเนี้ยเป็นต้นที่กระรอกชอบที่สุดบีก็ไม่รู้เพราะอะไรเขาจะชอบต้นนี้มากเวลาเขาขึ้นไปกินอะไรเงี้ยเขาก็จะขึ้นไปตามแบบว่าต้นไม้อะไรอย่างงี้เนาะอืม ต้นอื่นเขาไม่ค่อยขึ้นอ่ะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ อุ้ย นี่นะทุกคน อืม ดูค่ะ อืม ดู โอ้ยป่ะเดี๋ยวเราไปข้างในโอ้โห นี่ไง นี่ทุกคน โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหนี่หนักกว่าอีกอะ อันนี้เบ้อเร่อเลยอะ โอ้โห ทุกคน ดูค่ะ <gasps> อ้าวเห็ดดำ อ่าช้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 าๆนี่จะเห็ดดำนะ มีดอกเดียว <laughs> เราก็ไม่เก็บหรอก โห สุดๆเลยอะ สงสารพื้นที่ป่าเนาะ คือแต่ว่ามันมันมีความงงมากเลยทุกคนบีจะบอกว่า อุ้ย เดี๋ยวบีจะให้ดูนะอันนั้นถนนใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีต้นไม้ที่กั้นอยู่แล้วมันมาโดนต้นนี้ได้ไงอะดูค่ะดู สูงขนาดไหนดู อ๋อ โอ้ย โอ้ทุกคนดูเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ้าว เห็ดดำ เอ้าไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีเห็ดดำอยู่ตรงนี้ โอ้ยข้างๆลงที่โค่นเนี่ยแหละค่ะบีอาจจะเข้ามาไม่ถึงก็ได้ดู เห็ดดำอืม ไหมคะอ่าดู แต่ว่าคงไม่ได้เก็บหรอกทุกคนดู โอ้โห นู่นค่ะ อืม โอ้ย โอ้โห ทุกคนแต่ว่าลำต้นอันเนี้ยไม่ค่อยใหญ่เท่าต้นแรกอะดู โอ้ย เนาะ ดูค่ะ โอ้โหทั้งพื้นที่เลยอะคือแบบ โอ้ย นู่นมันยาวไปถึงนู่น นู่นทุกคนมันยาวถึงขนาดไหนดูไอ้ต้นนี้ก็พลอยเสียหายไปด้วยค่ะเนี่ยต้นข้างๆเนี่ย ต้นเล็กอะอืม โอ้ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเราเดินตาม ว่ามันจะต้นใหญ่ขนาดไหนทุกคนจ๋าดูโอ้โหข้างข้างในก็เป็นต้นคล้ายๆแบบต้นโกย นู่นน่ะ ก็ล้มเหมือนกันสีขาวเห็นไหม แล้วก็นี่ต้นใหญ่ นี่โอ้ ตรงนี้ตรงที่เราเก็บ เดี๋ยวนะทุกคนตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะตรงที่เราเก็บไอ้นี่ เห็ด เห็ดหนังไก่เนี่ยที่มันเป็นทางมาตรงเนี้ยอืม เนี่ยค่ะที่พี่ติ๊กบอกว่าเธอมันพลาดไปตรงนั้นนะ นี่จ้ะนี่ มันจะเริ่มเก็บมาตั้งแต่ตรงเนี้ยทุกคนอืมดู ทุกคนดู จะพาเดินไปดูเลยยาวถึงไหนก็ไม่รู้เนี่ย นี่จ้ะ โอ้โห โอ้โห ดีนะไม่โดนเพื่อนบ้าน ดูจ้ะ โอ้โห โอ้โหดูต้นนี้ถึงตรงนี้เห็นไหมถึงตรงนี้ มีต้นข้างในอีกจ้า โอ้เดี๋ยวไปดู ทุกคนหนูดูต้นข้างใน โอ้ย ประมาณสี่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย อืมเซ็งเลย เออแล้วทำไมมันมาโดนแล้วต้นเนี้ยที่เกือบแห้งแล้วก็ไม่ล้มมาทุกคนดู เห็นไหม นู่นถ้าต้นเนี้ยล้มนะ ถึงเพื่อนบ้านแน่ๆถึงจริงๆใช่ดูจากระยะทางแล้ว นี่ทุกคน โอ้ย อุ้ยนี่ โอ้ยขอนั่งเลยดูค่ะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลย เราคงไม่เดินตามหรอกอืม โอ้โห สุดไหมล่ะ อืม ต้นนี้ยังรอดมาได้ทุกคนดู ต้นนี้คือเป็นต้นที่ควรจะล้มมากที่สุดดูมันแก่มากมากๆเลยเนาะ ดูค่ะ คือพร้อมที่จะไปเต็มที่แล้วต้นเนี่ยดู นู่น โอ้ยยาว ยาวและใหญ่มาก โอ้ย เหนื่อยแทนพี่ติ๊กเลย อืม อ๋อเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรเนี่ย นี่มีเห็ดด้วย เห็ด เห็ดเห็ด นี่ โอ้ยหนาว โอ้ยงานหนักทุกคน เนาะ เราก็ ก็คงต้องช่วยพี่ติ๊กแหละ อะไรยังไง แต่ตอนนี้ต้องกลับไปเอาถุงมือสำหรับทำงานมาก่อนเนาะอืม ไปทุกคนไปช่วยพี่ติ๊กกัน โอ้ย
No eipä oikeastaan, tuohon tulee reikiä tuohon takkiin, jos se pörrättäisi tulen lähellä. Näin se on aina käynyt. Sitten voi lähteä karvat palamaan. Karvat. Karvat kärähtää.
Eikö ne piirrä noita vähin? Tai
Ei, ei, ei oikeastaan, ei kyllä, semmoista ei kyllä periaatteessa nyt tarvitse, tarvitse tehdä. Jos toi tosta, jos toi tosta vähän käräyttäisi noita oksia, niin täytyy vähän aikaa varttia. Ää. Periaatteessa tuosta kun ottaa käteen, niin samallahan se kantaa nyt tuohon. Lähteehän siitä vähän savua. No. Päässyt kyllä lähtee täältä. Kyllä kaikesta muuta, mitä siinä.
Savu nousee. Uh. ปาทุกคนเราเข้าบ้านกัน แต่ว่าเดี๋ยวบีจะพาไปดูทางชายหาดมาพี่ติวว่าไม่ต้องช่วยหรอกอะไรเงี้ยเพราะว่าคือไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นอืมก็คือแบบว่ารอขนไปที่ตรงนั้นใช่ไหมตรงที่เผาอุ้ยหนาว แล้วก็ต้องรอให้มันแบบว่ามัน burn ก่อนเอาแล้วค่อยแบบเออเอาไปใส่อีกทีอะไรเงี้ยคือแบบว่าไม่สามารถที่แบบว่าใส่ใส่ไปเยอะได้อะไรเงี้ยอุ้ยหนาว วันนี้ลมนะปวดอากาศแบบลมลมแรงมากเลยอะ หนาว น่าสงสารนาง แต่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว เออ เนาะเดี๋ยวเราไปดูตรงชายหาดกันดีกว่าว่าจะอะไรยังไงนะเดี๋ยวให้ดู นี่พี่ติ๊กเอาให้นกแล้วนะจ๊ะ นี่ให้นกแล้วบีมารบกวนนิดนึง เดี๋ยวก็คงร้องอะเนี่ย บินมาจิกหัวหรือเปล่านี่ จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ นกก็จะหาอาหารกินไม่ได้ตามป่านะเนาะก็ไม่มีแมลงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันหนาวแมลงก็ตายหมดอืม นี่เนาะ อันนี้ฝั่งชายหาดดูทุกคนดู ลมแรงขนาดไหนแรงมากเลยนะวันนี้ ดูคลื่นค่ะโอ้ยหนาว ดูคลื่นสิ มันก็จะมีแบบเศษกิ่งไม้ด้วยค่ะ เศษกิ่งไม้เห็นไหม กิ่งไม้อะร่วงลงมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว เวลาเบียร์ตัดหญ้าปีหน้าเนาะ ปีนี้ไม่ได้ตัดแล้วค่ะ เพราะว่าตัดครั้งสุดท้ายไปแล้วเห็นไหม มันก็สะอาด ปีหน้าก็รอหิมะละลายเสร็จปุ๊บแล้วค่อย เราค่อยมาเก็บพวกกิ่งไม้นี่ออก นู่นดูฝั่งนู้นค่ะ เพียบเลยอะ โอ้ดู เยอะอยู่โอ้ยไม่ไหวหนาว อืม ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า หนาว เข้าบ้านดีกว่า หนาว ปล่อยให้พี่ติ๊ก เผาไปตรงนู้น อืม ก็คงอีกได้แป๊บเดียวแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มืดแล้วเนาะ มีเวลาประมาณสองชั่วโมงอะเอาง่ายๆไว้อยู่ข้างนอกเนาะ คือมันไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยทุกคน อาทิตย์นี้ยิ่งไม่มีใหญ่เลย อาทิตย์หน้ายิ่งไม่มีใหญ่เข้าไปอีกเนาะเออ นั่นแหละ คือช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะทรมานเหมือนกัน ไม่เจอแดดทุกคน หนาวด้วย รอหิมะตกอย่างเดียวค่ะ ถ้าหิมะตกก็พื้นก็จะได้เป็นสีขาว มันก็จะเพิ่มความสว่าง ไปอีกนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ไม่นิดอะไรมากเหมือนกัน พาเข้าบ้านดีกว่า